ท้ายด้วยพริกทอด ที่ยายน้อยเอาไปตำพ่อบุบๆเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆจัดไปค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด จัดไปเลยจ้าแต่ว่ายายน้อยใส่ซ้ำนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยนะจ้าเพื่อนๆ เพื่อนเขาก็บ่ต้องไว้โดนแล้วค่ะเพื่อน เขาต้มไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะเขาบ่ต้องคนหรอกค่ะกดๆที่จมๆแล้วค่ะ เขาก็ มาเอาออกค่ะเพื่อนๆบ่ต้องย่านบ่นัวหรอกค่ะลวกไปเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อดับคาวเนาะค่ะ ยายน้อยเป็นคนกินยากค่ะเพื่อนๆส่วนมากบ่ค่อยซื้อกินหรอกค่ะปลาตลาดคันบ่ต้มเอง นี่ค่ะ เขาก็ปิดไฟ ปิดไฟแล้วเขาก็มาตักปลาออกค่ะเพื่อนๆ ตักปลาออกไว้ให้หมดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายน้อยสิพาเพื่อนๆมาต้มกระดูกปลาค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งเครื่องต้มยำกระดูกปลากับยายน้อยนะคะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศแล้วก็พริกกระเทียมหอมใส่หอมแขกเนาะค่ะหอมแดงหน่อยบ่มีค่ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ พริกแห้งทอดนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยมะขามเปียกใบกะเพรา ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมขอโทษและขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆเพื่อนบ้านเขาทำงานค่ะเพื่อนๆจ๋าก็บ่ได้มีหยังหลายหรอกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเกลือผงนัวรสดีเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำปลานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนมาเบิ่งซอยยายหน่อยเนี่ยค่ะนี่ ฝีมือดีค่ะยายน้อยสับปลานะคะเขียงยายน้อยเป็นสองชิ้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มันสิคุ้มค่ากินกระดูกปลาบ่นี่ค่ะยายน้อยเขาใจหายค่ะเพื่อนๆโอ้ย แต่ว่าสิใส่ไปก่อนค่ะเพื่อนๆสิมาหั่น พวกเครื่องพวกนี้ค่ะ จะมาหั่นเครื่องนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าทนใช้ไปก่อนนะคะ ลนไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะต้มใส่เห็ดนางฟ้านะคะปลากระพง กระดูกปลากระพงต้มเห็ดนางฟ้าค่ะเพื่อนๆจ๋าขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หม้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆปลาค่ะไปต้มกระดูกปลากันค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆยายน้อยก็สิต้มในกระทะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเป็นจังไดก็บ่แจ้งบ่นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า มืดคือเก่า นี่ค่ะ เครื่องที่เฮ็ดมาเรียบร้อยยายน้อยสิใส่ลงไปหมดเลยค่ะเพื่อน มะขามนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เกลือค่ะ รสดีจ้ะ ต้มเครื่องไปเลยค่ะเพื่อนๆ เสียดายค่ะเสียดายที่จะ เพื่อนยายน้อยก็สิต้มเครื่องให้มันโดนๆให้มันเครื่องออก บักขามมัน เปื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ไอ้ปลาเฮานั่นเปื่อยไวค่ะบ่ต้อง ทาโดนหรอกค่ะเนี่ยต้มให้บักขามมันออก ซะก่อนเนาะค่ะเพื่อนเดือดแล้วยายน้อยก็สิใส่เห็ดลงไปค่ะเพื่อน เห็ดที่เฮาล้าง บีบน้ำออกแล้วเนาะค่ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องรอช้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราใส่ปลาไปแล้วเราจะคนไม่ได้นะจ๊ะ ด้วยน้ำปลาค่ะผงนัวเราใส่ไปแล้วเนาะค่ะ ใส่นิดหน่อยนะจ๊ะน้ำปลาจ้ะ เห็ดเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเราก็มาใส่ปลาไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายน้อยก็ใส่ปลาเทใส่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขอใส่มือด้วยค่ะขออนุญาต เด้อค่ะเพื่อนๆบ่อยากให้น้ำที่เหลือมันหยดลงไปนะคะน้ำในกะละมังค่ะ เสเอาแนวหนีบก็มีอยู่ดอกค่ะแต่ว่า มันบ่ค่อยถนัดเนาะค่ะ สำหรับปลาอันนี้ เอาต้มบ่โดนดอกค่ะเพื่อนๆต้มแป๊บเดียว เพราะว่าเขาลวกไว้แล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ใส่พุงปลาค่ะเพื่อน มาทำเองกินเองดอกค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ยายน้อยก็สิใส่ไปก็สิบ่คนดอกค่ะพอเดือดแล้วก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเพื่อน ค่ะ ใส่ปลาไปน้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆเราก็มาใส่ ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปเลยแล้วเราก็ใช้ ทัพพีกดๆลงไปบ่ต้องคนค่ะเพื่อนๆ ตามด้วย ต้นหอม กับผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ช้อนกดลงไปค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องไป คนค่ะ เพราะว่า ปลา อันนี้มันจะเปื่อยไวค่ะเนื้อมันจะเละค่ะนี่ ทำแบบนี้ไปก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน ท้ายด้วยพริกทอด ที่ยายน้อยเอาไปตำพ่อบุบๆเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆจัดไปค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด จัดไปเลยจ้าแต่ว่ายายน้อยใส่ซ้ำนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยนะจ้าเพื่อนๆเรียบร้อยค่ะ ต้มยำก้างปลากระพงยายน้อยค่ะแซ่บๆนัวๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามยายน้อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มาติดตามยายน้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆต่างประเทศหรือว่าเพื่อนๆ ที่เมืองไทยหรือจากสปป.ลาวก็ดีด้วยจ้าขอบคุณน้องๆนุ่งๆด้วยค่ะสวัสดีจ้า